จัดได้ว่าเป็นไอเทมที่ผู้ชายทุกคนต้องมีเลยที่เห็นอยู่นี่คือเครื่องโกนหนวดไฟฟ้านะก่อนอื่นผมอยากให้ทุกคนได้ดูหนวดของผมที่เพิ่งขึ้นมาสองวันที่แล้ววิธีการใช้งานไม่ยุ่งยากเปิดฝาออกมาเราจะเห็นใบมีดแบบนี้แล้วก็กดปุ่มเปิดหลังจากนั้นก็จัดเลยเดี๋ยวให้ดูก่อน พูดตามตรงนะนึกว่ามันจะมีเจ็บหรืออะไรบ้างคืออันเนี้ยคือมันไม่เจ็บเลยแต่ที่ทุกคนเห็นเป็นเหมือนรอยคือมันเป็นเหมือนรอยขนของผมอยู่แล้วเวลาเราโกนหนวดนานๆผู้ชายมันก็จะแบบเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ตอนเวลาที่เรากดเครื่องใช้เอาแนบไปอย่างนี้มันก็จะรู้สึกแบบว่าอุ่นๆนิดนึงอะไรอย่างนี้อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะว่ามันมีขนออกมาจริงๆคือเราสามารถทำความสะอาดแบบนี้ได้โดยการเปิดฝาออกมาเราก็จะเห็นเศษขนที่ติดอยู่ในนี้คือมันสั้นมากส่วนผมขึ้นแค่ประมาณสองวันผมก็โกนละเราก็แค่เอามันไป ตบออกหรือไม่ก็ใช้แปรงที่เขามีมาให้ในกล่องปัดมันลงมาแบบนี้ก็ได้เห็นนี่ไหมทุกคนอีกคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมอยากลอง test กับน้ำเลยคือเขาบอกว่ามันกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด อ่า เออก็ยังใช้ได้ ไม่ติดขัดและแน่นอนว่าหัวชาร์จเป็น Type C ชาร์จสองชั่วโมงใช้งานต่อเนื่องได้ถึงสามสิบวันด้วยความที่ว่ามันเล็กกว่าฝ่ามือเลยผมบอกเลยว่าถูกใจวัยรุ่นสายเที่ยวแน่นอนเพราะคุณสามารถใส่มันลงไปในกระเป๋าเดินทางแบบนี้ได้เลยแต่ว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวต่างประเทศก็ไม่ต้องไปซื้อมีดโกนหนวดที่มันเปลืองก็แค่พกไอ้นี่ไปชาร์จสองชั่วโมงใช้ได้นานถึงสามสิบวันไม่รู้จริงหรือเปล่านะก็พกสายชาร์จไปด้วยแล้วกันต้องมีคนกังวลว่าแบบเฮ้ยวัสดุมันจะกองแกงหรือเปล่าฟังเสียงนะ วัสดุดีนะครับผมบอกเลยว่ามีน้ำหนักมีน้ำหนักปาหัวหัวแตกได้จริงๆนะโอเคสำหรับวัยรุ่นที่ชอบโกนหนวดแล้วก็ถ้าสนใจผมก็จะเอาพิกัดมาแปะที่ตะกร้าเหลืองให้ทุกคนไปกดกันได้เลย